อ้าว
สบายดีพี่น้องวันนี้ ทั้งมาสู้ป่าทั้งมา ตึกแหแต่ว่าโอ้มันห้องตั้งแต่ยังมีเตือก แหนี่ โอ้ยห้องอะไรเนาะ มันห้องตั้งแต่ยังไม่ได้ตึกนี่แต่นี่นะ โอ้ย คอยนี่ละมาตึกคอยมีปดขี้เยอะ ขี้เยอะขี้เยอะพี่น้องไง ปดไปท่าป่ามันแห้งนั่น ปดไปอยู่ก็ลองเลย มาทดลองวิชา เล่าเรียนมาจากสำนักปูตึง เบิ่งว่าค่อยละว่านแตะอยู่บ่แห
ว่านมีแต่ก็เอาเข้าอัน
ครับ
วิทย์เสื้อหูดัง
<laughs>
มุดรถ
โอ้ได้อยู่วะนี่
โอ้
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อคืออยู่บ่พี่น้อง
เลน10
โอ้คือปลาซิวดองแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ไฟจดๆอยู่
วาดอยู่วะนี่
สงสัยไฟปลาซิวเด้อ
แม่นมัน
โอ้ วาดอยู่บ่เบิ่ง
เลขคือมีแล่นแม่นอยู่ คือกดละ
เลขมันแล่น
คือมีแล่นจ้ะ โจะเอาไม่โจะ ว้า
ได้แล้วบ่ โอ้นี่พี่น้อง มาหาปลา
มันคือกดปุ่มแดงอยู่
หมดแล้วบ่ครับ
กดตะหึงละ
ได้แล้วบ่
เห็นบ่ นั่น เลขตัวเลขคือมีแล่น
ซื้อ เนี่ยนี่ครับ
โอ้อยู่เทิงพี่โอ้มันแล่นโอ้มันแล่นอยู่
เขาก็แล่นในหน้าที่บ่
โอ้ดู
นี่เด้อพี่น้องเด้อป่า
ปลาไปเลย
ปลาข้อ
โอ้
แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนได้นี่
ตาบอดวะ
ปลาเสริม
เสริม ยานโอ้ปลาเนื้ออ่อนแซ่บ
โอ้
เติมกันเนื้ออ่อน
มื้อนี้มา สระของทางเสียลุงรัฐเพิ่นครับ เสียลุงรัฐบรสาร เสียใหญ่โอ้ได้ปลาข้อใหญ่ขนาด กำโห
ต้องเอาก่อนนั่น
ขาด
แหะหมานแล้ว
โอ้นี่ ได้ล่ะ เอาซื้อ ทางก็ได้เนาะ โอ้ ได้อ่ะแนวกินพร้อมนี่ ก่อนอื่นกับน้ำใส่ถังนิดหน่อยพี่น้อง ปล่อยลงไปนี่แหละ ลอยลุยๆอยู่นี่ ความเสียเนาะ โอ้ปลาข้อเนาะ
ตั้ง
ตึกแห่เด้อ
โอ้
ทอดแมงสดิ้งพร้อม
ยุบไปไต้หวันเถอะ ว่าเดี๋ยวไปหาปลาค่อยซื้อหน้ากากหมูไปนำเด้อ มักแล้วก็ <laughs> ซื้อถ่านไปแล้วก็
เออ
ยก ปิ้งหน้ากากหมูท่าหมูเขาลงตึกแห่ ตึกแห่แล้วก็กินย่างหน้ากากแล้วก็มา
โอ้แม่น
กลับโรงงาน
ในกะในนั้นได้สองตัว หมดแล้วบ่นี่ หมดแล้วเนาะเอาจากบาทเบิ่ง
โอ้มุม มุม
คุณบอก
มุมนะอยู่มองกลางมัน นั่นในท่อ
ปลาข้อใหญ่เลย
โอ้ห้องนี่เลยนี่
ปลาข้อใหญ่
อันยังลงเลยอยู่นี่แม่นพี่น้องเขาเอา
น้องเอาไปแล้วว่าเนาะ
ยืมไปเบิดแล้วบ่
น้องนับญาติพอ
เอากลางเลยบ่ครับ
เสียงไปทั้งมุมพุ่นแหล้ว
โอ้ย
โอ้ปลาซิวบอนอยู่หั่นเด้
ตักไปตัก
ญาติอยู่บ่
มีตำ
โอ้
หึ
โอ้
โหน่ะแปลว่าเผอ
โอ้นี่คือว่าปลาข้อใหญ่เด้
โอ้ดึงไปเลยดิ ดึงแหไปเลยไปแล้ว
<laughs> แม่นบ่ เฮ้ยเพราะว่าดึงไปละ
ไปแล้วครับ
โอ้มีแต่ผู้ขี้โต๊ะลง
ไปแล้ว
<laughs> นี่ก็ตามขาก็ล้มเพิ่นว่าผู้นี้ <laughs> มันก็ใหญ่โพดดอก
โอ้ เนี่ยอยู่บางอย่างนี่ปะอ้อแล้วครับ
โอ้เจ้าสะเด้อ
ต่ำอยู่
เจ้าสะ
โอ้มันไปแล้วเนาะ โอ้ยังอยู่
สะแงง
คือปลาเนื้ออ่อนตัวนึง ปลาสะแงง มื้อนี้
ขาวน้อย
ได้ขอบคุณช่างภาพ
นี่แม่นปลาขาวน้อยเหรอ
เสพวิชา ปลาขาวน้อยเลยเนาะ
เออ มีงานได้ใหญ่
โอ้ปักได้น่ะ สะแงง
มาเท่ก่อนนะปักนะครับ
เบ็ด
มีได้ปักในตู้เด้ มันคาแห
อืม
เธอก่อน
อืม
โอ้ตัวใหญ่เยอะอย่าง ทุบไปเลย เล็บ ดึกท่าน้ำแห้งพี่น้องเลย ให้เจ้ากะทิอะไรผัด
ฮะ
เอาจาก แปด เครื่อง
แค่เครื่องไปตัดต่อ
ครับแปดเครื่องนี่อัพลงเลยครับ
ลงเลย
ครับ
เพราะว่าทางนี้นิยมดี
ไหนบุญแล้ววะ
เออ
โอ้ มันห้องหมูย่าง ไปอีกแล้วเนี่ย โอ้ไหว
อยู่หั่นละ มีแต่อะไรแห้งหมาน แต่เก่าซะมีแต่อะไรแห้งถือปลาคอใหญ่
ไม่ได้บาดดิ ความยาวเนี่ยโอ้ยต่ำเลย อยากเช็คเรตติ้งว่ามีป่าบ่
โอ้ความหลาย
ปลาตมครับ
โอ้ย โอ้
มีกลางวะ เช็คเรตติ้งดูว่า มีปลาหรือเปล่านะครับ สัก10 นาทีก็ได้ครับ
ห้อยควายห้อยโง่ทั้งเบิด
ควายเสร็จแล้วลงอยู่นี่ มันแปลนเนาะ
อืม เป็นนะ นี่เป็ดตมก็รอได้ หญ้าคากันเนาะแพร่ไวกันเนาะ อ้อมเลย
น้อย
หัว มันคือปีนั้นบ่ <laughs> ปีนั้นมาสู้ได้จักโต
ต่ำด้วยต่ำ
อันนี้ปลาสะแงงนั่นตัวน่ะ
ตัวนั้น
ปลาขาวบ่
โอ้ ปลาขาว
ใครแต่ไม่ได้ไปตัดไม้มึง พอดี
โอ้พอดีลาบเลยไง
อืม
เจ้าสาบ่
อืม
ตัวเยอะขนาดพี่น้อง
ตัวบางเนี่ย กูดัก
ประมาณ โลนึงกูดัก
กูดัก โอ้
โลนึง
ทิ่มลงน้ำดังจ้อมเลย <laughs> มันตัวใหญ่
โลนึง
แจ้งผู้แจ้งผู้หิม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  หิมหิมพุ่นละมันอยู่หิมเด้ มันมักคำว่าหิมอ่ะ ว่าดีแล้วโกโหกะโลกเลย
มีสูตร
มันไปตอนฝนตกอันนั้นนะ มันเป็นฝนตกอ่างเฮนาได้ปางนะ อยู่ซ่ากับบ่มีกระดอเด้
นี่ปลาด็อกเตอร์ ได้ปลาด็อกเตอร์มา ปลาหมอ ด็อกเตอร์เข่ง
อ้าว ไปละกุ้งเอ้ยไปหามเอ้ย
นี่เปิดตัวไปกิน
กุ้ง บะกุ้ง
กุ้ง
กุ้งดำๆ อ้าว หมดกรรมหมดเวร
หากินแถวนี้บอก
อู้นามันอยู่ทาง หน้าเขาไม่เอาติด
โอ้ได้แล้วพี่น้อง
โอ้ประมาณโลนึงนี่แหละ
โอ้ปลาเข่งยักษ์ได้นี่ตัวนี้
ตึกแห่เป็นตะห้าวแท้
ห้าวขนาด โอ้ระวังหนามนะครับ ปลาเข่ง หนามโม่หูมัน
อืม
เออ
2 โล
<laughs> จะเย็นเลยเท่า คือละแห้งเย็นผู้เด้ตัวหนึ่ง
โอ้อีกตัวนึงไง
สาม
มัน ยังมันอยู่หรือไม่มายามนี้
จ่อยแท้
ใส่มันกำลังกาย
ปลาเข่งไง
ใส่
ปลาเข่งน้อยเจอของ ก็เลยจ้อย
อกหัก
ปลาเข่งคึดหลายอกหัก คึดหลายที่เข้ามีแซบ มันก็จ้อยเนาะ
3 โลนี่จะกระดูก
โอ้ แต่ของคือว่า
โอ้แต่แถมมา
ปังปึงปัง
หอยขมตุ้ยขนาดหน่อย นักประมาณ
คุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้ม
6 กิโลก็แล้วหน่อย
คุ้มแล้วได้หน่อยนึง
คุ้มนึงได้มาหอยขมเนี่ย หอยอ้วนขนาด นี่
มีซูนเลยเนาะ
ซูนตัวเดียวครับ
ว้า
หอยเครื่องสูบน้ำกับพอแล้วบ่ <laughs>
ได้อยู่
อย่าขอโทรหา
มัน มันจะสะดุดนี่มันเกี่ยวกับตัวเลยเนาะ
น้ำมันไผ่ผัด
ต้องล้างขบูบ่
น้ำมัน แนะนำไปซื้อน้ำมันในปั๊มใหญ่
น้ำมันแดงแล้ว
กับปั๊มใหญ่เลย
โอ้บอกครับ
พีที
อ๋ออาจจะเปลี่ยนเป็นปั๊มปตทลองดู
น้ำมันแดง ถ้าน้ำมันเขียวเนี่ย มันจะ
95
ต้อง95
95นั่นใช้ตัดไม้ เสือตัดไม้ตัดนั้น
ถ้าเขียวเนี่ย91นี่
แต่เก่าใช้95ล่ะบัดนั้นบัด ยับลงมา91เครื่องสูบน้ำ
มีบ่พี่น้องเอ้ย ต่ำอยู่เนาะ
อืม
ไปแล้วต่ำ
ออกแล้วเหรอมั้ง ออกแล้ว
ไปแล้ว
อืม
โอ้บัดนี้ต่ำ
อืม
ครับ ปลาขาวเนาะของโตแบบ ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยนี่ ขึ้น โต๊ะอาหารเราเลย ช่างแงง โอ้ นี่หมานปลาเริ่มพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลาข้อนี่มันอยู่นี่ละ อยู่ในสระนี่แหละครับ ขอบคุณ FC หลายๆครับ เอาติดตามตอนต่อไปว่า สระแห้งแล้วได้ปลาจักโต สำหรับนี้ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ